Start recording โอเคว่ามาแล้วใช่ไหม แต่ก่อนอื่นเราขอปรับเสียงก่อน ปรับเสียงก่อน ที่ว่าเราอย่างนี้ว่าเสียงดังอยู่นั่นแหละ ไม่ทำเรืออัด เสียง volume โอเค OBS เปิดให้หมด โอเคออโต้แกมาแล้วใช่ไหม แกกดล็อกเป้าได้ปะ กดล็อกเป้า โอเค เอ๊ะ ดูให้แน่ใจก่อนดิ อ่ะออโต้เริ่มเลย อันด่านนี้คือให้จัดการทุกตัวโอเค แตกซะ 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 ของเราบอกเลยว่าด่านเนี่ย <laughs> มันกากมากเลยปิ้ว เนี่ย โอ้โหโคตรแหลกออโต้เอฟเฟกต์โคตรสวยแต่มันแหลก พูดบ้างเดี๋ยวตัว ตายซะ I am a John Cena ตูดตูดตูด ตูดตูดตูด
ของเราก็แหลกเหมือนกันประเทศชาติแหลก
เอออโต้แกแหลกอยู่
เราจะไปเลย
ดูตามแผนที่ตรงนี้เคลียร์ออโต้แกไปอีกฝั่งหนึ่ง แกไปอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนู้นอ่ะไปฝั่งนู้น ฝั่งนี้เดี๋ยวจัดการเองเราแค่ปาด ปราด ยิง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  เอ๊ะบัฟเลือดโอเค Come on come on no baby ที่จริงเราอยากได้ skill missile อ่ะ มันยิงดี ล็อกเป้าปิ้ว เบง เบง เป่า เรียงตัว เอ๊ะเหลือตัวหนึ่งเอาอยู่ข้างหลัง ตายไป ออโต้ฝั่งนักเรียนเป็นไงบ้าง
ยิ้ม
วิ่งเลยพี่ตูนไปแล้วครับจังหวะนี้แต่มีฮิวอยู่5 อันอะ ฮิวหน่อยก็ได้ จัดการให้ครบทุกตัว ปิ๊บ ปืดปิ๊บปืด เฮ้ยยิงสิเออ เป็นไง ดูจี โคตรโหดกระโดดถีบ มันอัดอยู่จริงๆไหมเนี่ย เหมือนไม่ได้อัดเลย มันอัดอยู่ใช่ไหม น่าจะอัดอยู่แหละ เฮ้ยเราเรียกขาใหม่มาวะโต กด continue เดี๋ยวขอดูขาใหม่ก่อน ขาใหม่ รวบมันกากจังหวะ กากมาก โอเค เบลเซียวเป ออโต้อีเวนต์ สักรอบมา จึ๊บ จึ๊บ เฮ้ยเรากดอีเวนต์
กำลังเลือกอาวุธอยู่
เออเหรอ เลือกวุฒอยู่อ่ะ
โอเคเราเพิ่งได้อาวุธใหม่เป็นอาวุธใหม่โอเคไปเลยไปเลย
เอ๊ะแป๊บนะมันไม่ขึ้นของออโต้ให้อีกบ้าอีกแล้ว โคตรแหลกเลยอ่ะ เนี่ยมันขึ้นอีเวนต์
ใน request มาหน่อย
แต่เรา request ไปแล้วนะตอนหลักอะ แต่ว่าจะ bug
ที่ตะกี้เราเผลอกดอะไรเรากดแบบว่าไม่รับอะเพราะว่าเรามาเปลี่ยนอาวุธอยู่
ignore อ่ะ
ใช่
แล้วที่มีปัญหาก็คืออะไรรู้ไหมมันกดส่งไม่ได้
ส่งใหม่
ต้องรี ชึบเนี่ยมันกดส่งไม่ได้แล้ว บั๊ก แป๊บนึงนะ อะไรไงบั๊กแล้วไง บั๊กแล้วไงพี่น้อง เอาเปิดบั๊กเรียบร้อยเลยเราอ่ะ โอ้โห เรากดเดินไม่ได้นะอันนี้เรากด W แล้ว กด spacebar ได้กด เรารู้แล้ว ทำไงออกเข้าใหม่สิครับรออะไรล่ะ มันต้องออกเข้าใหม่แล้วนั้นมั้ง เราไม่เคยแก้เลย แก้ไอ้แบบเนี้ย อืม โอเค โหลด 80 ฟุตมันจะภาวะไปก่อนแล้วค่อยไปโหลดต่อ หัวโคตรนานเลยอะไม่แหละ โอเคกลับมา
เออ
อันนี้เขาให้ปกป้องตรงกลางออโต้ โอเค
อืมอืม
อย่างแรกเลยนะให้พังกล่องก่อนออโต้อย่างแรกอะพังกล่องก่อน
พอเราต้องป้อง
จริงๆเราสามารถกด F11 เพื่อ auto ไอ้นี่แหละนะโจมตีแบบอัตโนมัติ
โอเค
เนี่ย ห้ามให้นี่พังห้ามให้เนี่ย มันเป็นโจมตี วิธีง่ายๆเนี่ยใช้ปืนไฟได้ ไปล็อกเป้าดิ จ่อ เราต้องทำลายกล่องด้วย
โอ้ยเราแหลกมากเลย
ใช่เอฟเฟกต์มันดี ทางนี้
อือฮึ ไปวิ่ง
เป่า เป่ารัวๆเฮ้ยฝั่งนี้จะโจมตีดิ
ทำไมมันยากไป
อันนี้มันเป็นด่านสองไม่ใช่ด่านสองหรอก
มันไม่ได้ไปวิ่งเลย
โอเค เอาต่อแยกคนละฝั่งเลย
โอเคยังไงอะ
จริงๆดีนะมันให้เลือดมาเยอะอะ เลือดฐานอะ แยกคนละฝั่ง เสื้อ
ไม่เราจะตายเหรอ
อืม อืม ปืด ยิงยิงยิงเราต้องแกพังเลยเหรอเครื่องอ่ะ โอเคเดี๋ยวช่วย ตรงนู้นเอาตัวแตก <laughs> ตัวแตก โอเคยิงแค่คอมพลีท เรา damage น้อยกว่าออโต้นั่นแหละ
โอเคงั้นเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะเพราะว่าเครื่องเราร้อน
อ่ะ ใช่ เอฟเฟกต์มันดีไงล่ะ
เครื่องเราร้อนแล้วแบตเราโอ้โห22แบต
overheat อะ
ไม่ยัง
overheat แล้วใช่ไหม โอ้ยกดไม่มีสแตม โอเค แบบอย่างเฮียเลยอะ